สวัสดีครับผมนายพลพงศ์สุขประเสริฐ วันนี้จะมาเขียนแบบ drawing ที่ 1 ส่งอาจารย์สัมพันธ์ ครับเริ่มแรกเราก็จะ ทำการสร้าง plane สร้าง part ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ จะเลือกไปที่ top plane นะครับ กด สเก็ตแล้วก็ทำการ สร้างสี่เหลี่ยม สร้างขึ้นมาขนาดเท่าไหร่ก็ได้ แล้วก็ไปที่ Smart Dimension ตั้งขนาดเป็น 50 แล้วก็ ตรงนี้เป็น 60 แล้วก็ติ๊กถูกนะครับ ไปที่ Extrude Bolt ครับ เลือกด้านให้มัน เนื้อเพิ่มมาด้านล่างครับ แล้วก็ใส่ เป็นความขนาด 8 มิล กดติ๊กถูก แล้วก็ไปที่ Fillet นะครับ ลบคมทั้งสี่ด้าน ติ๊กตรงมุมทั้งสี่ด้านเลย แล้วก็ติ๊กถูกครับ แล้วก็มาที่ Hole Wizard เลือกไปที่ Type ของ ที่เราจะใช้นะ เลือกเป็น M5 มา แล้วก็มา กำหนดหัวนะครับ เป็น 3 มิล แล้วก็มาเลือกจุด เอาเมาส์ไปจิ้มของมุมแต่ละของชิ้นงาน แล้วก็จะมี mark ขึ้นมา ทำนี้จนครบ 4 มุมนะครับ แล้วก็กดตกลงครับ มันก็จะเจาะรูแล้วทั้ง4รูเลย แล้วก็ไปที่ front plane นะครับ ไปที่สเก็ต แล้วก็ ทำการสร้างวงกลม ขนาด diameter 20 นะครับ ไปที่ Smart Dimension วัด จุดนะ จากตรงนี้ถึงตรงนี้ 48 แล้วก็จากตรงนี้จุดกลางถึง ตรงนี้ 70 นะครับ กดติ๊กถูกครับ แล้วก็ไปที่ Extrude Bolt นะครับ เลือกขนาด diameter เป็น 15 นะครับ แล้วก็ไปที่ mid plane นะครับ ที่วันนั้นแล้วก็ กดติ๊กถูกไปครับ ก็มาสเก็ตทางด้านข้าง สร้างวงกลมขึ้นมา1วงครับ ติ๊กถูกครับ ไปที่ Smart Dimension ใส่ขนาดเป็น 12 แล้วก็ไปที่ Extrude Cut นะครับ เลือก Extrude All แล้วก็กด ติ๊กถูกเลย สเก็ตหน้านี้นะ เลือกวงรีมา เลือกจุดไว้ ประมาณไหนก็ได้ แล้วก็สร้างวงรีมา ประมาณหนึ่ง แล้วก็ติ๊กถูก ไปที่ Smart Dimension ครับ ปรับขนาดความหนา กว้างเป็น 15 แล้วก็ความยาวของรี 45 เราจะไปที่ สเก็ตที่ 3 แล้วเราก็จะ เลือก3 point arc เลือก front plane ก่อนครับ แล้วก็ไปที่สเก็ตเลือก3 point arc แล้วก็ จิ้ม มาที่ นี้แล้วก็ แตะไป ประมาณนั้น แตะตรงนี้ถึงตรงนี้นะ ทำ2จุดนะครับ แล้วก็ตกลง เราก็จะ มากด Ctrl ติ๊กนี้นะแล้วก็ตบขอบให้ มันชนกันนะ ก็โดนนะติ๊กให้โดนขอบนะ เลือก Coincident นะให้มันชนกัน ทำเหมือนกันหมดเลยครับ ตรงที่เราวาดเส้นไว้ เลือก constraint ให้เส้นมันมาชนกัน ครับเสร็จแล้ว แล้วก็เช็คดูแล้วว่าจุดไหนยังไม่ได้เชื่อม แล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นต่อไม่ได้ ออกจาก sketch part ไปที่ Binary Bolt มา คลิกที่ตรงวงรีก่อนหนึ่งจุด แล้วก็เลือก position 2นะครับ แล้วก็เส้นที่3มันก็จะตัดมาพอดี น่าจะเจาะรูเร็วไป นี่ครับได้นี่ครับเสร็จแล้วเราก็จะมาแก้ตรงจุดนี้กันต่อนะไปที่ front plane นะครับ สร้างวงกลมเข้าไปที่ Make to Mold นะ ที่ mid plane เรากดเข้าไป แล้วเราจะมาตัดกันอีกรอบ ไปที่สเก็ตนะ สร้างวงกลม ไปที่ Smart Dimension Diameter ปรับ 12 กดติ๊กถูกครับ แล้วก็ไป Extrude Cut นะ เลือก View นะ เอ้ย เป็น Put on นะ กดตกลง อัปเดตนี้ก่อนได้ นี้ก็มาที่ Fillet ปรับขนาดของ 1 มิลนะ เรากดตามมุมได้เลย จะลบกบดำไป ครับ อันนี้เสร็จแล้ว เราอีกนิดหนึ่ง